ดัดแปลงออกมาหลายอย่างอยู่แล้ว
เฮ็ดอิหยังมันเกาะ ดัดแปลงหยังมันเกาะ ปลูกพวงมาลัยแม่นบ่
มันเป็นข้อของอันหัวยาว
อ๋อ
ข้อหัวยาวครับ มันสิสั้นบ่ล่ะ เฮาไปตัดต่อเพิ่มอีก 4 เซน ให้ความสูงมันได้กับพวงมาลัยเวลามันแปก เห็นบ่ครับ ที่จริงแล้วมันสิบ่ได้นะครับ มันบ่มีขาย โอ้ บ่แม่นมีขายดอก มันมีอยู่ มันแพง
อันนี้เปลี่ยนใหม่แม่นบ่เนี่ย
อันนี้เอาของหัวยาวมาใส่ตัว
เด้ ข้อนี่
ข้อชุดนี้ของหัวยาวหมดครับ เครื่องแกนตัวปุ่น
ของหัวยาวติเนี่ย
ครับ
โอ้ หัวยาวเป็นสิวะ
ของหัวยาว แกนของหัวยาว เขาสิเปลี่ยนมาแล้วมั้ง คนส่ง
ซื้อมาเท่าใดก่อหัวนี่ มันซื้อมาเท่าใด
หัว 25,000 เด้ครับ เพราะว่าตัวนี้สิได้เอาออกหมดละ เครื่องพยเทียม
สิเฮ็ดเสียมใหม่เด้เนี่ย
เปลี่ยนแก้มเลยครับ เปลี่ยนแก้มออกมาให้มันนั่น
เต็มๆ สูงมาพี้เลย
แม่น เอานี่ออกเลย แล้วเอาซุ้มแบบฮีโร่ใส่เลย มันซุ้มออกพี้ มันเสมอแกนตัวพี้ เฮ็ดได้ครับ ซุ้มออกมา
ตีโป่งมาเลย
ตีโป่ง ตีโป่งก็
งานแฮนด์เมดเจ้าอีกติ คือมันเป็นของสูตรมัน
บ่ได้เฮ็ด ต้องให้เราไปเฮ็ดผู้สี
อ๋อ
ผมวางแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวผมก็สิได้เก็บงานออกละ
เจ้
เรียกว่าหลายอย่างนะครับ โอ้ น้ำยังก็แล้วหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าพวงไล่เรา พวงไล่เลยเรา มันสิได้ว่าเบิ่งว่า สายลมมันสิเข้าซื่อใดนะ มันสิติดพวงไล่บ่ สิอ้อมพวงไล่เลยสิ
เครื่องนี่อยู่ตำแหน่งเก่าแม่นบ่เนี่ย
เครื่องย้ายตัวครับ
ฮะ
เครื่องย้าย
ย้ายเข้ามาข้างในบ่
ย้ายไปด้านหลังจ้ะ ย้ายไป 65 เซน
คือย้ายเข้ามาหลายแต่มันหล่นออกมาตัวนี้ มันหล่นมาตัวนี้
หม้อน้ำบ่ได้ครับ
ฮะ
หม้อน้ำบ่ได้
คันอันนั้นมันหม้อน้ำบ่ได้วะ
ครับผม หม้อน้ำมันอยู่ มันสิมีซุ้มหม้อน้ำครับ เป็นหัวเก๋งนะ ซุ้มหม้อน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ เอาออกมาข้างหลังหน่อยก็คือ ตรงซุ้มหม้อน้ำนี่ ข้างหน้ามันสิติดได้ครับ หม่องพักคนเหยียบพักข้าว
อ๋อ
มีซุ้มหม้อน้ำพอดีนะครับ เห็นบ่เนี่ย
ซุ้มหม้อน้ำมันอยู่ซื่อนี่
ครับผม นั่นแหละ เรื่องมันเรียกว่าข้างหน้าอย่างนี้
เอ้า
หม้อน้ำ ซุ้มหม้อน้ำมันสิอยู่พอดีนะครับ
บัดหัวล็อกกี้หัวอื่นมันอยู่ซื่อนี่พอดีอยู่บ่ มันอยู่ซื่อนี่คือกันบ่
แม่นครับ
บ่แม่นนะ หม้อน้ำมันอยู่พี้ดิ
มาจากหน่อย แต่ว่าหัวตัวนี้มันน่าจะเป็นนั่นพวกกัน
หม้อน้ำอยู่ใต้บ่
หม้อน้ำสั้นนะครับ
เออ หม้อน้ำอยู่ใต้
หม้อน้ำสั้นไปข้างหน้า
เออ หม้อน้ำทะแยง
อย่างทะแยง อันนี้หม้อน้ำตรงมันเลยเฮ็ดบ่ได้ครับ
มันบ่แม่นหม้อน้ำมัน
เอ้า
คันหม้อน้ำล็อกกี้มัน
กับหม้อน้ำ นั่นนี่ หัวยาวว่าแปลงคือเก่าเนาะ
คันเป็นหม้อน้ำของล็อกกี้มันอยู่ซื่อนี้นี่ นี่มันอยู่ซื่อนี้นี่
หม้อน้ำดัดแปลงเด้
อ๋อ
ตัดหม้อน้ำเข้าเลยครับ
มันเลยอยู่บ่ได้ว่าติ
มันได้แค่นี้แหละครับ
มันสูง หม้อน้ำมันสูงเนาะโอ้ย
ครับผม เนาะ เราบ่ได้เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เราแค่ตัดหม้อน้ำให้ย่นเข้าซื่อๆ หม้อน้ำมันกว้างนะ
เออ
ตัดให้มันเข้ากับบอดี้เด้ เข้ากับแหนบ อันนี้แล้วๆ นี่ครับ หม้อน้ำแล้ว นี่เด้ อยู่ประมาณนี้แหละครับ หม้อน้ำเรียบร้อย
คานมันแคบคักเนาะ
โอ้ย มันแคบ มันบ่แม่นร็อคกี้เนาะ ร็อคกี้มันคานกว้างเด้เนาะ
เออ
ก็ธรรมดาครับ เฮ็ดตามสภาพ เฮ็ดตามแบบ บ่สามารถสิแปลงออกจากแบบได้ เพราะว่ามันหลายอย่างครับ หลายองค์ประกอบ พอมาอ่านมึงแล้วมันไปบ่ได้
ก็เลยต้องได้ย่อเคียงยื่นหลังแบว
ก็เลยต้องยื่นหลังครับ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นรถลากล่ะ สามารถเอาอันตัวนี้กลับมากบได้อยู่ เราเฮ็ด เราว่าเอาตัวนี้เสียวตัวนี้มากบ ซุ่มนี่นะ
เออ
ก็ตั้งคานขึ้น คานอยู่ประมาณนี้ก็สิกบ ว่ารถลากมันบ่ได้ใส่สุดดวงนี้อยู่แล้ว มันคือรถปูน โอ้ มันคือรถหิน
เครื่องก็เลยย้อนหลังมานี่
ใส่ฝาใหม่ตัวนี้ ฝาฮีโน่ใส่
ฮะ
เปลี่ยนฝาเนี่ย
ฝา HO บ่
ครับ ฝา HO
เครื่องมันเป็นอิหยังกันแน่เดี๋ยวนี้ เครื่อง
ไป
เครื่องนี่เหรอ
เครื่องวานิสสันนี่เหรอครับ
ฮะ
วานิสสัน
มันเป็นนิสสันเบิดเนาะ เห็นบ่ นิสสันเบิด เบิดโตมันเลยเห็นบ่เนี่ย ทั้งคานทั้งหยัง
เอ้า บัดยังมาก็มากันหลายเนาะ แต่กูมันมาเนี่ย
กระซี่ก็ผุจังน้อยเนาะ
กินไปละเขาอะ โอ้ คือกล้ากินวะ
โอ้ มาแล้วครับ เสี่ยใหญ่ กำลังว่าสิถามข้อมูลอยู่นี่ เอามาแต่ไสอันนี้
ฮะ
เอามาแต่ไสอันนั้น นวัตกรรมใหม่เนี่ย
เขาตั๋วขายให้คนโง่แบบซื้อไป
ฮะ นวัตกรรมใหม่เอามาแต่ไสครับ
เอาตั๋วขายให้เนาะ
ฮะ
เอาตั๋วขายให้
ตั๋วขายมาแต่ไส
ฮะ
ตั๋วขายมาแต่ไส
เอ้า
คือดีแท้ตอนนี้
ในโทรศัพท์นะ
ซื้อเท่าใดนั่น
เท่าไหร่วะ 18,000 เท่าไหร่ 18,700
18,000 โอ้ เจ้าสั่งในเพจบ่ ในเพจเล่นบ่
แม่น แม่น
เพจยังจำได้บ่เนี่ย
เพจ เอา มีเบอร์โทรอยู่กล่องมันอยู่ไหนวะ
มีเบอร์โทรอยู่บ่
ไม่ได้กล่อง
นี่ครับ ผมรีวิวไปเมื่อวาน โอ้ คนถามมาบักหลายแม่นเสี่ยไทย คนถามมาบักหลาย <laughs> บ่แม่นถามมาอย่างนี้ ถามว่ามันสิทนความร้อนได้บ่ <laughs> มันสิทนได้บ่
ทนได้จักสองงานอยู่ขึ้นแหละ
ฮะ นี่เด้ เอ้า บ่รู้ก็ต้องรู้แล้วพี่น้องวันนี้ โอ้ นี่
เขาให้ใส่สองงาน ได้เงินคืนกลับกันห้าง
โอ้
ปากแปรเนาะ โฆษณาซอยเขาเลยแหม
สิได้อยู่ มันสิได้โดนอยู่นั่นล่ะ
เอาอันนี้ออกตัว เห็นตัวลุง นี่เด้ นี่ข้างในมัน เดี๋ยวผมแก้วครับ
มีเบอร์โทรบ่วะ
เบอร์โทรก็มี
เอ้ย
นี่เด้ ข้างหลัง ช่างบ่เก่ง
มันน่าจะดีอยู่นะผมว่า ของจีนมะ
เขียนของผม แต่ว่าผมว่ามันญี่ปุ่นเหรอครับ ญี่ปุ่นมั้งตัวหนังสือ
ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนี่พี่น้อง
ว่าญี่ปุ่นน่ะนี่ เนี่ยนะ
ฮะ
บ่รู้ว่า
บ่แม่นเด้ มันเป็นภาษาจีนนี่นี่
เออ
อันญี่ปุ่นมันบ่งอหลายปานนี้ เออ <laughs> ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง แต่ว่าผมว่าเป็นภาษาจีนครับ ภาษาจีนมันบ่ อันภาษาญี่ปุ่นมันสิงอหน่อยกว่านี้ครับ ตัวอาชิกะดะบะกึกึกึมันนี่
ผู้ติดตั้งก็อ่านบ่ออกเนาะ บ่รู้เรื่องเลย ขอแนะนำ ช่วยอ่านแหน่นะ ผู้ใดเป็น เอา <laughs> นี่เด้
อ่านบ่ออก นี่เด้ อาชิกะบะดะกึ อาสมะกึ อะละเตอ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 ะ
อันนี้ภาษาเวียดนามแล้วนี่ เอามันจึ๊กๆ นี่ เขมรแล้ว โอ้ย หลายคนเด้
โอ้ย เป็นภาษาใดเนาะ ติดตั้งคือบ่ได้อ่านเล่นวะ คือเอาใส่เลย
งุ้มหมดเลย
มึงต้อง
งุ้มปลาเนี่ย
มึงต้องใส่ฮูนี่แหละวะติ ต้องเอาหม่องนี้ใส่ฮูนี่ละติ
เห็นบ่ เห็นบ่รู้เรื่องเลยเนี่ย บ่มีข้อมูล บ่มีแนะนำเลย
เอา เดี๋ยวผมจะ ถ้ามัน เดี๋ยวให้เสี่ยไทยทดลองใช้งานก่อนครับ
ต้องเบิ่งแหละ
ต้องเบิ่งก่อน
ค่อยมาถ่ายกันต่อไป เบิ่ง สิติดตามเบิ่งว่ามันใช้งานได้ดีส่ำใด
เออ ถ้าได้จักปีหนึ่งนี่ถือว่าโอเคเลยว่ะ
ตัดตั้งกิโลขาย
แม่นหยังเสี่ยโหน่งมาเฮ็ดหยังนี่
ตัดตั้งกิโลขาย
มาเฮ็ดหยังก่อน
ไม่ใส่เครื่อง
ตั้งปั๊มใหม่
ไฟฟ้า
รีวิวไปแล้วครับ แอร์บ้านนะครับ แอร์บ้าน แต่ว่าเป็นแอร์ที่ใช้แบตเตอรี่ครับผม เป็นแบบสไตล์แอร์บ้าน แต่ว่าเป็นใช้แบตเตอรี่ครับ ผมรีวิวไปแล้วเมื่อวานนี้ ไปย้อนคลิปดูได้ครับผม ย้อนคลิปดูได้ เนี่ยครับ เอามาติดตั้งแมคโครครับ 320D ของเสี่ยไทยครับ ดูกันว่ามันจะทนไหมนะครับ นี่ก็เป็นวันฝนตกครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยมาชุมนุมกันนะครับ ชุมนุมกันที่อู่ช่างแดงครับ
บอกแล้วว่าหลังนี้ เอาไปซอย
พอดี
ขายโอ้โห
พอไงครับ พอดี พอดี
บ่ นี่อยู่หม่องมันเฮียนหลังติดกับอันหม่องขายโกโก้เล่นบ่
เออ
อยู่หลังป่ามัน
เออ ป่ามันบ่
ส่วนคันนี้ก็เป็นหัวยาวครับ มาแปลงหน้า มาเปลี่ยนหัวครับ เอาหัวล็อกกี้ใส่เข้าไป เป็นหัวยาวครับ นี่ ชิ้นส่วนของหัวยาว หัว Isuzu KX
มันสีซ้ำยองธรรมดา
พอดีแล้วอีกห่างมันเห็นนอนเลยนะที่เด็กพอดีเราไม่ตามเกิดนี่ นั่งไว้ตรงสะพานก็ได้ ก็เห็นเหล่านั่นนะก็เราไปสมัครนั่นนะบอก แม่ นั่นกระดิ่งฉัน
ทางเท่
แต่ว่า
ป๊าด
ว่าได้ใกล้หรอกเนี่ยบอกเรื่องของเดี๋ยวตอนใหม่เดี๋ยวเห็น
บ่
ดูครับ
ไม่ได้ใกล้หรอก
พอนี้แดง เคลื่อนเล็กยังเลย
ไป
นี่เหรอมัน
เล็กดีมันบ่ครับ
เสาอันนั้นว่าแม่นแต่เนี่ย
เสานั่นแหละเล็กดีเสา
เสา อันสโตริโอเสาอันนั้นเลยตัวนี้
ผมว่านั่นคือกาสื่อใส่แต่นี่
ป๊าด
รถสภาพนี่ไม่ซื้อเล็กอันนี้ใส่
ฮะ
มันว่าธรรมดาได้เส้นหนึ่งนะ แล้วมันก็บอกว่ามันสิรับน้ำหนัก ก็รับน้ำหนักดีอยู่ตัวนั้นมันมือหวดนะครับมันใหญ่เกินไป
เออเหล็ก H beam เดี๋ยวนี้
ครับ
แม่นปะ
ประมาณนั้นแหละครับ
H beam
เสียดายเนาะ
เออ
ไม่ปิดประเภทว่ะ
ปื๊ดโถโถโถ
อย่าปะตีงหัวครับเนี่ย
ใส่ <laughs>
ถ้ารถจะรับไหลวะเถอะ
บ่ต้องใส่หลายตัวยากใส่หนึ่งสอง
แม่นครับไอ้หน่อย
ใส่มั่งนี่
ปูเลยแบบนี้ แต่ว่าก็มันก็ติดอยู่น้ำข้างปูขวงก็หรอวะ
อี
เล็กมันเสียดายแต่เล็กมันเล็กดีเกินไปตำบลบอกลงกัน
หนักไปเลย
หัวยาวเนาะมันเป็น
ตอนคือกว้างแถวเนาะ
หัวยาว
ผมก็ว่าคือกันล่ะมันคือกวางนี่ขั้นเหนียว
ขั้นกว้างอีหลีวะ ขั้นกว้างดี
เทียเลี้ยวมันก็กวางกว่านี้เด้
เออ เบิ่นเขาต่อเพิ่มบ่หรือจั่งใด
เนี่ยทำเข้าเนี่ย
ฮะ
เออแต่จังว่าทำเผาเหรอตอนใหญ่ใหญ่เลย มันต้องเยอะนะบางคนนะบางคนที่พูดเยอะ
คุณไหม กว้างกว้างครับกว้างมาก นี่ เพลากว้างมากเลยครับ
ทำไมเตี้ยไปคน
แต่เป็นเพลา เรียวนะครับเป็น หัวยาวเรียวรุ่นแรกๆนะครับ เป็นนิสสันครับผม
เอาไปเกียงเงี้ยเกียงเสา
สุดยอดครับกว้างมาก ทีนี้ก็จะรับกับ คานหน้ากว้างนะครับแต่เป็น ชัสซีแคบอยู่ ชัสซีนี่โอ้ย บ่สมรถเลยพี่น้องบ่สม นี่ ชัสซีหัวยาวครับมันกว้างอยู่ตรงนี้แต่ว่ามัน มาถึงตรงนี้มันจะแคบเข้ามานะครับแคบเข้ามา พี่น้อง เอา เฮ็ดไปทำไปครับ ทำไว้ใช้งาน เอา คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมครับ อู่ช่างแดงวันนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ